ทุกคน กำลังปรุงคอหมูย่างคอหมูน้ำตกนะคะ ทำอันเดียวกันนะคะหมูย่างกับหมูน้ำตก นี่มีน้ำตาล ซอสภูเขานะคะแล้วก็ ซีอิ๊วขาว พริกไทยดำ คั่วนะคะพริกไทยดำคั่ว ไทยดำแล้วก็กระเทียมเอากระเทียมโทนนะอุ้ยเจ๊เอากระเทียมขีบของ กีบใหญ่นะตำ แล้วก็ ซอสหอยนางรมใส่ไปแล้วนะ ทีนี้ชูรส ผงนัวนั่นแหละค่ะ ผงนัวเด้อ ผงนัวแล้วก็ ผงปรุงรส ผงปรุงรสนะทุกคน เดี๋ยวชิมรสทีหลังอีกนะคะ เดี๋ยวต้องแตะลิ้นแป๊บนึง ใส่ครบหมดแล้วนะคะแล้วก็คนแล้วก็มี น้ำนมสดด้วยลืม นมสดใส่ด้วยนะคะ ทีนี้ก็คนๆนะคะ นมสดใส่ด้วยนะทุกคน เจ๊เอานมสดใส่ด้วย มันจะได้ นิ่มๆนะคะ โอ้ยมันติดนะทุกคน ขอใช้มือกันแล้วกัน ขอใช้มือเลยนะ มันติดถุงอ่ะ หมูจะได้อร่อยนะคะ เดี๋ยวเรา แตะใส่ลิ้นชิมรสแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อน เอาถุงห่อมือก็ มันไม่ถนัดทุกคน สู้มือเราแหละเจ๊ล้างมือแล้ว อันนี้3 โลนะคะ ใส่หมัก3 โลทีเดียวเลยเดี๋ยวค่อยๆย่างไปนะคะ เดี๋ยวตอนย่างเจ๊จะลงคลิปให้ดูอีกที ได้ลงคลิปให้ดู เดี๋ยวหมักไว้ก่อนนะคะสักชั่วโมงหนึ่งนะ เดี๋ยวเจ๊ชิมรสแป๊บนึง เพิ่มผงปรุงรสอีกนะมันจืดนะ แล้วก็น้ำตาลนะทุกคน มันจืดนะต้องทำให้มันเข้มข้นนะ ผงนัวอีกหน่อยนะเดี๋ยวเจ๊จะลงน้ำตาลอีกนะทุกคนมันต้องออกรสหวานหน่อย มันเยอะไงอัตราส่วนมัน ต้องเพิ่มอีก มันเยอะแล้วก็นมมันจืดไง ก็เลยทำให้รสชาติมันยังไม่เข้มข้นใช่ไหม เจ๊จะลง เกลือสักหน่อยหนึ่ง ลงเกลือแค่นี้นะคะปลายช้อนนะ ลงเกลือปลายช้อนพอเดี๋ยวมันจะเค็ม แล้วก็คน ให้เข้ากัน ซอสบางทีมันก็จืดนะทุกคนต้องเอานี่ช่วยด้วยเกลือ ซอสบางยี่ห้อมัน ก็จืดนะ เราต้องเอาเกลือช่วย สีสันน่ากินเลยทุกคน เนี่ยสีสันน่ากิน เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวให้เกลือกับเครื่องปรุงมันเข้ากันให้มันเข้ากับเนื้อหมูนะ เดี๋ยวปล่อยไว้สักชั่วโมงหนึ่งนะคะ แค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันตอนย่างนะคะ คลิปหน้านะคะ